ผมจะพาท่านมาพบกับเกษตรกร ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของแคปซูลนาโนของ Yes I Can นะครับ สวัสดีครับพ่อสมพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ครับ อ่าอันนี้คือพ่อสมพัฒน์ นะฮะเป็นผู้นำของเราที่ บ้าน
บ้านตอง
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 ครับนะฮะ แล้วก็เกษตรกรที่ใช้ชื่อคุณแนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อ ผมสุริยะพงศ์ครับ เป็นครับทระระนะครับ
นามสกุลครับ ครับอยู่ที่ไหนครับ
อยู่อยู่ที่บ้านตองนี่แหละครับตำบลตำบลครึ่งนะครับอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ
อยู่ ครับบ้านตองนะฮะ
ครับ ผมเป็นเจ้าของที่นาผืนเนี้ยใกล้ๆนะครับที่ที่อยู่เนี่ยครับ
ที่นาผืนนี้ นะครับโดยการแนะนำของพ่อสมพัฒน์
ครับการแนะนำของ
ครับ
นะฮะ
พ่อสมพัฒน์
นะครับให้ได้มาใช้กับ
อ่า
แคปซูลนาโนของ
แคปซูลนาโน
แคปซูลนาโน
Yes I Can
ครับผม
ฮะ
นะครับอ่ะผมอยากจะถามพ่อสมพัฒน์หน่อยครับ พ่อสมพัฒน์ มาแนะนำให้เขาใช้ว่ายังไงบ้างครับ
ครับผมบอกว่าเรื่อง ปุ๋ยอาหารเสริมของนาโนเนี่ยครับมันเป็นผลดีอีกอย่างหนึ่งแล้วก็
ครับ ครับ
มันราคาต้นทุนมันก็ถูก
กล้อง
แล้วทำให้ ดินมันดีกว่านะฮะดินมันดีกว่าประหยัดต้นทุนเพราะเม็ดหนึ่งก็ ตกอยู่สามสิบกว่าบาทต่อ จำนวนปุ๋ยเป็นหนึ่งลูกนั่น
ครับ
ลด ได้ต้นทุนต่ำ
ต้นทุนต่ำ
แล้วต้นทุนต่ำลดลดต้นทุนและผลผลิตดีนะครับ
ครับ
มีกำไรเยอะ
อ่า
พอดีก็แนะนำให้ ลูกบ้านนะฮะเป็นสมาชิกเดียวกันนี้แล้วได้ใช้ ปุ๋ยตัวนี้เห็นว่ามันเหมาะสมกับ นาของเรา ที่นาของเรานี่ดินมันก็ดีแล้วก็เรียกปุ๋ยที่ประหยัดต้นทุนหน่อยหนึ่ง
ครับ
พอได้เป็นผลที่ผลิตอันจะสวยงามขึ้น
ครับนี่คือคนที่มาแนะนำเนาะท่านต่อมาเลยเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงผู้ใช้ ได้เอามาใช้กับอะไรก่อนครับทีแรกซื้อมากี่เม็ดครับ
ที่แรก พ่อสมพัฒน์เขาแนะนำมาก็
ครับ
เอามาทดลองที่ต้นมะนาวก่อน
ต้นมะนาวเนาะ
ที่ที่ปลูกมะนาวที่ที่ที่สวนนะครับ
ครับผม
ทีนี้ ผมมาเห็น ต้นข้าวมัน มันไม่ค่อยจะขึ้นนะครับ ก็เลยเอา
อ่าไม่ค่อยจะขึ้น
ไปซื้อมาก่อนทดลองซื้อมามาพ่นดูรอบแรก
ครับกี่เม็ดครับซื้อมารอบแรกเท่าไหร่ครับ
ก็ ก็ซื้อมาสี่เม็ดเสร็จแล้วก็หัวหน้าที่ไปประชุมไปจับฉลากได้มาอีกสองเม็ด
สี่เม็ด เป็นหกเม็ดเนาะ
ครับเป็นหกเม็ด
นากี่ไร่ครับ
ก็สองไร่กว่าครับสามไร่ประมาณนี้ครับเกือบสามไร่
เอานาทั้งหมดพื้นที่ของคุณเนี่ยนะฮะ
ครับ
สามไร่เนาะ
ครับ
เกือบสามไร่แล้วก็ได้เอามาใช้
ครับ ก็ลองมาพ่นรอบแรกดูก็หมดไปสามถังบูโดเองครับ
สามถังบูโด
ครับสามเม็ดนะครับ
สามเม็ดเนาะเม็ดละไร่
ครับ
นะฮะเม็ดละไร่ถูกมากๆเลยเนาะ
ครับ
แล้วเป็นไงครับหลังจากพ่นแล้ว
หลังจากพ่นครั้งแรกก็ต้นข้าวมันแตกกอดีครับ
อ๋อ
แตกกอดีใบมันชูตั้ง
ครับ
เสร็จแล้ว ไอ้ที่ใบมันแดงๆที่มันเหมือนกับเป็นเชื้อโรคมันไม่มีครับ ต่างกับนาเพื่อนๆข้างๆนะครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้ผมพ่นไปสองรอบแล้วครับ
ครับ นะพ่นไปสองรอบแล้วเนาะ ก็จะเห็นการแตกกอแล้วครับ จะการแตกกอนะฮะ ก็จะเห็นว่ามันดีขึ้นเนาะ
ครับ
แล้ว ที่นี่ทำนาดำ
ครับ
ตอน พ่นครั้งแรกนี่ข้าวอายุเท่าไหร่ครับ
พ่นครั้งแรกนี่ก็หลังจากปักดำไปได้ประมาณ สักยี่สิบกว่าวันนะครับ
อ๋อยี่สิบกว่าวันโอ้ยี่สิบกว่าวันแล้วเนาะ
ครับ ครับ
นะฮะแต่จริงๆเลยนะระยะที่สวยๆนะครับเกษตรกรฮะ หลังจากปักดำไปสักห้าวันหรือเจ็ดวันเนี่ยกำลังสวยเลยที่จะพ่นครั้งแรกนะแต่นี่หมายถึงว่าเพิ่งเจอใช่ไหม
ครับเพิ่งมาเจอทีหลัง
แล้วก็ครั้งที่สองห่างกันระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
ก็ห่างกันประมาณ
หลังจากพ่นครั้งแรกแล้ว
ประมาณยี่สิบกว่าวันเหมือนกันนะครับ
ยี่สิบกว่าวันเหมือนกันเนาะ
ประมาณยี่สิบห้าวัน
เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับว่าข้าวแตกกอดียังไงนะฮะเนี่ยครับ เราพาดูพื้นที่เลย ฝั่งนี้ด้วยเนาะ
ครับ
อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับที่ชอบเพราะว่าอะไรท่านสังเกตครับใบข้าวตั้งตรงหมดเลย เห็นไหมครับเนี่ย ใบตั้งตรงหมดเลยครับนะฮะยิ่งแตกมาจากต้นเนี่ย ที่จะเป็นใบธงเนี่ยตรงสวยงามมากนะครับ คืออย่างนี้แมลงไม่ชอบ
ครับ
นะฮะเพราะการอยู่อาศัยลำบากนะพ่อเนาะ แล้วก็สำคัญ แสงส่องถึง ข้างล่างเลย นะฮะ
ข้างล่างเลย
แต่แสงส่องถึงข้างล่างนะครับการเจริญเติบโตดีมากนะฮะ นี่คือโตแบบอินทรีย์เนาะนี่ใส่ปุ๋ยเคมีบ้างยังครับ
ไม่ไม่ได้ใส่เลยครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เลย
ครับ
ข้าวจะเกือบสองเดือนแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยเม็ดเนี่ยได้ใส่อะไรไปบ้างยัง
ปุ๋ยเม็ดนี่ผมใช้
ครั้งแรก
เอ่อพ่นผสมกับ ไอ้ที่เป็นน้ำครับที่เป็นน้ำสองซีซีอะ
นาโนพลัส
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ปุ๋ยเม็ดดิ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้เลย
ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยหว่านเนี่ย
อ๋อปุ๋ยหว่านไม่ได้ใส่เลยครับ
ไม่ได้ใช้เลย
อ่าไม่ได้หว่านเลยปุ๋ยเป็นกระสอบเนี่ยเนาะ
ครับไม่ไม่ได้ลงเลย
ไม่ได้ใส่เลย
อ๋อของเราเนี่ยหมายถึงใช้นาโนพลัสของเราร่วมกับ
ครับ
กับแคปซูลนาโนนะฮะคือเรามีนาโนพลัสที่เป็นน้ำเนาะใช้ไปสองซีซี
นาโนครับ ครับ ครับ
ก็โอเค นะครับ นี่คือผลงานนะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดเลยแม้แต่
แม้แต่เม็ดเดียวครับ
เมล็ดเดียว นะฮะเม็ดเดียวก็หมายถึงว่าไม่ได้ใส่เลยสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ สิบหก ยี่สิบหรือสูตรเสมออะไรไม่ใส่เลย
ครับไม่ได้ใส่เลย
ปุ๋ยอินทรีย์ก็ไม่ได้ใส่อันนี้นี่คือการใช้แค่ แคปซูลนาโนเราอย่างเดียว
สูนาโนครับ
นาโนอย่างเดียว
แล้วก็
กับนาโนพัดน้ำครับ
อากานาโนพลัสน้ำนะฮะแสดงว่าครั้งแรกเนี่ยใช้แคปซูลอย่างเดียวล้วนๆเลย
ครับ ครับ
ล้วนๆเลยใช้ไปสามเม็ดเองนะนาสามไร่เนาะ
ครับ
นะฮะ โอ้โหประหยัดมากๆเลยนะครับและครั้งที่สอง
ก็สามเม็ดเหมือนกันครับ
สามเม็ดเหมือนกันแต่ว่านาโนพลัสอีกอ่าถังละ
ครับ ถังละสองซีซี
ถังละสองซีซีถังหนึ่งมีกี่ลิตรครับ
ถังหนึ่งก็ยี่สิบลิตรครับ
ยี่สิบลิตรเนาะใส่ไปสองซีซีนาดำโอเคเลยนะครับ ท่านทราบไหมครับว่าต้นทุนไม่กี่บาทเองเนาะ
ครับ
เพราะปกติเนี่ยสามไร่เนี่ยถ้าใส่ปุ๋ยไร่ละครึ่งลูกก็ ก็ถือว่า
เพิ่งรู้กับฟัน
ก็หมดไปพันกว่าบาทแล้วเนาะ แต่นี่หมดไปไม่กี่ร้อยเองสองสามร้อยบาทเอง
ค่ะ
อ่ะ
อยากจะอยากให้ฝากอยากจะให้ฝากเอ่อเกษตรกรที่ยังไม่เคยได้ใช้อะค่ะ
ให้ฝากยังไงถึงเกษตรกรบ้างครับ
อยากให้ฝากนิดนึง
ก็อยากจะฝากเกษตรกรนะครับท่านที่ยังไม่ได้ใช้แคปซูลนาโนนะครับ ผมใช้รอบที่สองนี่ผสมกับ นาโนพลัสนะครับสองซีซีต่อถังน้ำยี่สิบ ยี่สิบลิตรนะครับถังบูหนึ่งบูโดนะครับยี่สิบลิตรผมเคยลองใช้มาเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่า เพิ่งจะเพิ่งจะจะมาค้นเจอว่าเรามีของดีอยู่ตรงนี้นะครับ ฝากเกษตรกร ที่ยังไม่เคยลองใช้นะครับก็ลองลองเอามาใช้ดูมันประหยัดต้นทุนจริงๆครับ
ค่ะ
แล้วการฉีดพ่นเป็นไงครับอันตรายไหม
ไม่อันตรายครับไม่
ไม่ต้องปิดหน้าปิดตาเลยนะ
ครับไม่ต้องปิดหน้าปิดตา
นะครับเพราะว่าของเราเป็นอินทรีย์
ครับ
นะครับ
ค่ะแล้วมีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะเผื่อว่าสมาชิกจะสอบถาม
อย่างนี้ อ่าบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับสมาชิกสนใจจะสอบถาม
ครับนี่ครับ เบอร์โทรศัพท์ของผมศูนย์ แปด สี่ หก ห้า สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ครับ
เดี๋ยวเราจะดูความแตกต่างนะระหว่างที่ใช้ของเรากับไม่ได้ใช้ของเราแต่อีกอันหนึ่งเขียวแต่ให้ท่านดูใบนะฮะดูใบข้างๆดูใบตรงนี้นะครับของเรามันจะตรงหมดนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็อันนี้อันนี้ก็เหมือนกันนะครับของเราทั้งคู่เนาะ
ครับ ครับผม
นะฮะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ นะครับสงสารตากล้องนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าอีกอันหนึ่งก็เขียวดีนะฮะ เขียวดีแต่ว่า แต่ว่าให้ดูใบครับดูความแข็งแรงของใบ นะฮะให้ดูความแข็งแรงของใบเลยนะครับ อ่า ดูนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ดีแต่ให้ดูความแข็งแรงของใบ
ครับฝั่งนี้อีกเจ้าหนึ่งอันนี้อีกเจ้าของหนึ่งครับ
นี่นะครับ จะเห็นว่าเขียวนะครับ อันนี้ก็สวยเนาะจะเห็นว่าเขียวสวยแต่ว่าข้าวจะอายุต่างกับเราเนาะ
ครับ
จะอ่อนกว่าเราแต่ให้สังเกตใบพวกนี้ครับ
ครับ
ใบอย่างนี้ครับ จะมีเยอะไหม เห็นไหมครับ คือมันจะมีใบ ที่ค้อมลงไปอะเนาะ
ครับ
นะจะผิดกันนะครับ ตรงนี้นะครับคาดว่าอันนี้น่าจะใช้ปุ๋ย
น่าจะเป็นสูตรสิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับคงจะเป็นเคมี
สิบหกยี่สิบศูนย์ นะครับ คืออันนี้ผมให้ดูนะไม่ใช่ว่าข้าวเขาไม่สวยนะครับ
ครับ
ข้าวเขาก็สวยแต่ผมให้ดูใบเหล่านี้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยครับ นะฮะ เนาะ
ครับ
จะเห็นว่าเยอะฝ่า แล้วในขณะที่คนากั้น ให้หันมาดูครับ หันมาดูครับ
ใบที่
ใบอันนี้เป็นไงครับตั้งตรง
ใบที่โคนต้นเป็นฝอยๆไม่ค่อยมี
อ่าฮะโคนต้นนี่จะเป็นฝอยๆนะครับ
แต่ตรงนี้เป็นฝอย
นะฮะให้ให้ดูนะครับเนี่ย ตั้งตรงเลยนะครับเพราะที่จริง ถ้าต้นใหญ่ขึ้นนี่ฝอยๆโคนๆจะเยอะ
ครับ
นะฮะ อันนี้นะครับดูนะครับการแตกกอสวยงามมากครับ นี่คือความแตกต่างการโตแบบอินทรีย์ กับการโตแบบใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์หรือปุ๋ยเคมีเนาะ
แดดมัน
โอเค
แดดก็ส่องไอ้ส่องทะลุไปถึงข้างล่างครับ
ใช่ครับอย่างนี้แดดจะส่องทะลุไปถึงข้างล่างนะฮะเมื่อกี้ผมเดินสำรวจดูเห็นปูเห็นปลาด้วยเนาะ
ครับ
และที่สำคัญของคุณบอกว่า มีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่เป็นนาเพิ่ง เขาเรียกอะไรนะปาดหน้าดินไป
ครับปาดหน้าดินคือคือขยับให้มันเป็นสี่เหลี่ยม
นะ ครับ
ตรงที่อ่าดินดินที่เอาคันนาเก่าออกไปอ่ะ
ครับ
ปกติเมื่อก่อนเคยเห็นมันข้าวมันไม่ค่อยขึ้นนะฮะ
อ่า
ข้าวมันแบบเหลืองๆบางทีก็เกี่ยวก็มีรวงเล็กนิดเดียว
ครับ
แต่ของผมนะใช้ตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วแคปซูลนาโนนี่
เขียวดี
สองรอบครับ ก็ เกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ดีแล้ว <laughs> ดีใจ
โอเคครับนะฮะก็ดีเกือบเท่าเขา
คือถ้าถ้าเราปาดเอาหน้าดินออกแล้วนี่มันมันจะเขียวอย่างนี้นี่ผมว่าหาได้ยากครับ
ครับ ครับ ครับแต่วันนี้ผมมาดูแล้วผมบอกให้ซ้ำหน่อยนะ
ครับผมครับ
ตรงนั้นให้ซ้ำหน่อยโอเคครับบอกพี่น้องเกษตรกรเลยให้มั่นใจ
ครับ
นะฮะว่า แคปซูลนาโนของ yes I can นี่เป็นของแท้ของจริงแล้วก็สุดยอดแคปซูลในเมืองไทยแน่นอนครับ
ครับผม
และก็อย่าลืมนะครับของเรามีสัญลักษณ์ที่เม็ดแคปซูลด้วยนะครับ
ครับ
นะฮะเพื่อป้องกันการเลียนแบบลอกเลียนแบบ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือเอกลักษณ์ของ วาย ไอ ซี